เพื่อนๆ วันนี้เราได้ไปอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้ถนนเส้นนี้ไม่คุ้นใช่ไหม ปกติเราจะพาไปแต่ที่เดิมๆเนาะ วันนี้มีโอกาสได้ไปที่ใหม่ค่ะ ก็เลยอดที่จะเอาวิวสวยๆมาฝากไม่ได้ค่ะ ดูข้างหน้าสิคะท้องฟ้าสีขาวนั่นน่ะ น้ำแข็งทั้งนั้นนะคะน่ะ หนาว มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ หมอกเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนาวมากค่ะ เนี่ยตกลงมาจนถนนแฉะอย่างนี้เลยอะค่ะ ที่นี่ก็ยัง ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรหญ้าที่ซ้ายมือคือขวามือค่ะ ก็ยังเขียวขจีสงสัยเขาเป็นหญ้าเมืองหนาวเนาะ ยังไม่ตายเลยค่ะ ต้นไม้กับต้นเมืองหนาว เพราะว่ายังเขียวสดอยู่เลยค่ะ ดูอย่างเงี้ย เหมือนจะสวยเย็นเอ้ยเหมือนจะสวยอากาศดีที่ไหนได้หนาวค่ะ เนี่ยที่แถวชนบทเขาก็จะอยู่สองข้างทางอย่างนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ น่าอยู่อะค่ะ แต่เวลาหิมะตกอู้ยไม่เอาด้วยอะ <laughs> ไม่รู้เนาะไม่ไม่ว่ากันเนาะชินใครชินมันเนาะ อ่าทีเนี้ย เนี่ยต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆนะสีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยที่ขวามือเนี่ยเขาจะเลี้ยงวัวนมอะค่ะ ที่นี่ส่วนมากอะ ถ้าฝรั่งชนบทแบบนี้เลี้ยงวัวนมเลี้ยงม้าค่ะ เนี่ยต้นไม้ก็จะเขียวขจีขนาดหนาวมากค่ะ สงสัยมันทนเนาะ เขาเรียกพืชหน้าหนาวมันเลยทน อืม เราก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกว่าจะถึง อืม บางทีก็เร่งวันนี้ขับไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่มีเวลาค่ะ ไม่เร่งรีบเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ เลียว คลิปลงคลิปเยอะแต่วิวเยอะลดลงลดลงเนาะเพื่อนๆท้อไหมท้อเหมือนกันนะ แต่ก็สู้ค่ะสู้มาขนาดนี้แล้วเนาะ เราต้องสู้ต่อไปสิคะ ขยันลงอดทนสู้ๆค่ะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ